สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่างบิ๊กวันนี้พาทุกคนมาชมกับเจ้า Isuzu TFR ครับช่วงล่าง อาการมีมาเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงดังครับ เรามาดูกัน ว่ามีตัวไหนเสียบ้างคร่าวๆก็ ตัวนี้คือ ชุดคันชักคันส่งครับ ตัวนี้มันจะมีลูกหมากนี่ฮะอันนี้ก็หลวมมากครับ ดึงโยกได้เลย แล้วก็ตัวนี้แตก ตัวนี้ก็แตกครับผม นี่ อันนี้คือลูกหมากครับอีซูซุรุ่นนี้ชอบเป็นครับ เวลารถลูกหมากตัวนี้จะหลวมมากๆ มันจะหลุดออกจากตัวนี้นะครับ แล้วรถของเรามันจะเลี้ยวเองครับ นี่ลูกหมากตัวนี้มันมักหลุดออกมานี่ครับ หลุดปุ๊บออกมา แล้วรถจะเลี้ยวเองนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว เป็นคันชักคันส่ง อันนี้ก็มีปีกนกบนอีกหนึ่งตัว ที่ต้นเหตุของเสียงดังนะฮะนี่ อันนี้คือหลวมไปเลยครับ แล้วก็ลูกหมากปีกนกบน นี่ฮะ อันนี้ก็จะหลุดมันแล้วเหมือนกัน ถ้าลูกหมากปีกนกบนหลุดนะครับอีซูซุตัวนี้นี่ลูกหมากหลุด มันฉีหลุดออกจากนี่ครับ นี่ แล้วก็แกนตัวนี้สีค่าอยู่นี่ แล้วรถจะเลี้ยวล้อจะแบะทางขั้นซ้ายเบรกขาด หลายอย่างครับ ตัวนี้คือถ้าได้ยินเสียงหลวมมีอาการรถล่อนหน่อย อย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำให้เข้าอู่ใกล้บ้านตรวจเช็คเลยครับ อย่าฝืนใช้เยอะครับ เดี๋ยวมันจะลามอย่างเงี้ยครับ ลามมาเยอะช่วงล่างก็เสียหายได้ซ่อมเยอะครับ จากที่จะเปลี่ยนแค่ลูกหมากนิดเดียว อันนี้เอาไปเอามาได้เปลี่ยนเยอะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่ ชุดนี้คือเป็นชุดประกอบสำเร็จรูปครับ อันนี้ก็สั่งเปลี่ยนให้ลูกค้า อันนี้คือลูกหมาก ตัวนี้ก็ของใหม่ทั้งหมดครับ นี่ลูกหมากแน่นครับ โยกไม่ได้ครับ อันนี้ก็ลูกหมากปีกนกบนของใหม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยน แล้วก็สลับยางเช็คช่วงล่าง ตามอายุครับสำหรับเจ้า Isuzu ครับผมอีกหนึ่งคัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ